รีวิวค่าใช้จ่าย 3 วัน 2 คืนที่เกาะหมาก ฉบับคนขี้เกียจขับรถ รอบนี้นะคะ GwaiGwai เลือกเดินทางไปกับบุญสิริ ง่ายครบจบในที่เดียว เพราะเป็นการซื้อรถบัสแล้วก็เรืออยู่ในแพ็กเกจแล้ว ราคาจะอยู่ที่ 1,100 บาทต่อคนต่อเที่ยวนะ มีน้ำแล้วก็ข้าวกล่องให้ด้วย โดยรถบัสนะคะจะออกตัวจากข้าวสาร และพาเรามาส่งที่ท่าเรือแหลมศอกเพื่อขึ้นเรือต่อ เรือเนี่ยจะมี 2 ชั้นทุกคน มีห้องแอร์ด้วย นั่งสบายเรือไม่กระแทก ใช้เวลาแค่ 40 นาทีก็ถึงเกาะหมากแล้ว มาพักกันที่เกาะหมาก cococaperesort ห้องพักมีหลายแบบหลายโซน ราคามีตั้งแต่ 2,000 ต้นจนถึง 9,000 กว่า และนี่คือโซนด้านหน้าที่อยู่ใกล้ชายหาดมีสระว่ายน้ำด้วยค่อนข้างใหม่และสวยมากๆ แต่ว่าถ้าอยาก save budget หน่อยเนี่ยให้เลือกไปจองโซนด้านหลังแบบเรา ซึ่งห้องพักก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ให้อารมณ์แบบสาวบังกะโลติดเกาะ ราคาที่พักของ type นี้นะก็จะอยู่ที่ 2,500 ต่อคืน ซึ่งส่วนตัวก็ว่ามันสงบเงียบดีนะ เพราะว่าแยกเป็นหลังเลย แต่ว่าแมลงค่อนข้างเยอะหน่อย ก็จะนอนกางมุ้งได้ feel ไปอีกแบบหนึ่ง ตกเย็นก็เดินไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกดิน จิบเครื่องดื่มชิลๆได้ที่ Blue Pearl Harbor ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเกาะหมาก แต่ GwaiGwai อะไปนั่งลุ้นดูเด็กๆโดดน้ำคือ joy มาก แต่ถ้าอยากสัมผัสทรายขาวน้ำทะเลใสนะ ก็สามารถนั่งเรือข้ามไปเกาะขามได้ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ค่าเรือเนี่ยจะอยู่คนละ 200 บาท บวกค่าขึ้นเกาะอีก 200 นะ แต่ว่าจะได้ฟรี 1 ดื่มก็เป็นทั้งหมดคนละ 400 บาท หรือเราจะเช่าคายักพายมาก็ได้นะ ถามฝรั่งที่เขาพายมาเนี่ยเขาก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีจากเกาะหมากมาเกาะขาม